กำลังแหล่พี่น้อง บ่ทันได้ออกไปทำมาหากินเด้อจ้าเด้อ แต่เช้าเลย ฝนริน ฝนรินอยู่ ฝนกำลังริน กำลังกุ้มทีบ จ้า ฝนริน ฝนรินมาธรรมดาอยู่เมื่อวานวันที่ 9 โอ้ย พี่น้องเอ้ย จักฟ้าจักลม มาเมื่อวานนี่ ยายก็บ่หาถ่ายเนาะเมื่อวาน จักฟ้าจักลม ยายมาถ่ายมื้อนี้ เห็นบ่พี่น้อง บรรยากาศยามเช้า 6 โมงเด้อจ้านี่ ฝนกำลังริน นี่น้ำใสค่ากำลังลง พี่น้องเอ้ย กำลังกุ้มถีบไปเลย กำลังรินๆ ตาทองว่าเบิ่ง อันนี้ว่าเมิดสุภาคเลยพี่น้อง ตาทองเบิ่งกรมอุตุแล้วว่าแม่น มีอีกแล้วมื้อนี้วันที่ 10 เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วนแล้วเด้อจ้าเด้อ พาลงท่งลงท่า หากินหาอยากคือเก่าเด้อจ้าเด้อ หาอีหลีจ้า หลังจากอันนี้ฝนตกเซาแล้ว ฝนรินเนาะพี่น้องเนาะ ยายก็เลยมาหาเด้อพี่น้อง หมานบ่หมานก็ติดตามยายได้เด้อจ้า มาหาอีหลีคือเก่าเลยจ้า เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ เย็นดีอยู่พี่น้อง ครึ้มดี ครึ้มดีอยู่ ไป ลุย พี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ ยายเฮ็ดหยังก็เบิ่งยายแหน่ ยายก็หาอีหลีแหละจ้า ไป ลุยต่อ หาอีหลีเก่าเนาะจ้าเนาะ
มา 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 พี่น้องมา
หายเขา นี่พี่น้อง หมานอยู่ หมานอยู่เนาะจ้าเนาะ มา มา มาเด้อ มาลุยด้วยกันเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้บรรยากาศดีอยู่เด้อจ้านี่ พี่น้องแตกวุ่นเลย
จักอันใดดุด อันใดดุดเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ นี่พี่น้องเห็นบ่ ลมแน่กะขอโทษขออภัยเด้อยาย บ่หัวนี่ย่านมันดัง
อากาศมันเย็นพี่น้อง
อากาศมันเย็น
สิเย็นๆ แน่อยู่ดอกพี่น้อง มัน
บรรยากาศดีอยู่
ฝนรินมาใส่แน่ เช้าก็รินแฮง
ยายเลยออกมาบ่ได้ <laughs> ก็เบิ่งบรรยากาศว่าปุ่มถีบเลยพี่น้องเอ้ย นี่ยายจะเบิ่งบรรยากาศ พี่น้อง เอ้า เฮ้ย นั่น โอ้ย แตก
อันใดจ้า อันใดพี่น้อง
เฮ้ย
ค่อยค่อยค่อย
ค่อยค่อย เขาค่อย นั่น ปื๊ด ปื๊ด พี่น้อง ปื๊ด ถึงเต็ดออก ไหเฒ่าโตแม่ ใหญ่บ่
ใหญ่เติบอยู่
โอ้ เห็นบ่ล่ะ เออ หมานหมานหมานอยู่เนาะจ้าเนาะ เออ นี่ อู้ แตกมาพี้ละเฒ่า พุ้น พุ้น เออ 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 เขามาพี้ติ
เขาไปจุ่มนั่นนะ
จุ่มนี่เลยเฒ่า เออ ปื๊ด แตกออกละเฒ่า
จับเด้อ เออ จับเด้อ
มาเด้อ มาเด้อ มาจับในกันเด้อจ้าเด้อ เออ หมานหมานอยู่
โอ้ หลบ
โอ้ มื้อนี้หาม่วนอยู่ดอกเจ้า เออ
มาพี่น้องมา ตาก็มาหาจับอีหลีคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย
ใช่ก็เฒ่าแล้วไปเจ็บแข้งเจ็บขาเนาะจ้าเนาะ ยังบ่ทันฮอดตาทอง
จับหลุดมือนำพี่น้อง
เออ เออ
หายไปฮอดไส ห่วย
ปื๊ด ห่วย เจ้า พุ้น พุ้น ห่วย พุ้นออกมา ห่วย แซวอยู่พี่น้อง เออ หมานหมานอยู่จ้า หมานอยู่ เออ นี่พี่น้อง
นะ
หมานหมาน มาเด้อพี่น้อง มาเมื่อยในกัน มาหา
มาก้มแอว ปวดแอวปวดหลัง
คันบ่หาก็บ่ได้กิน ไหเฒ่าเป็นหยัง ปื๊ด แตกออกมา ที่เฒ่าไห
เอ้ย จะไปบ่ายแห้ง
โอ้ย ให้บ่ายแน่
บ่ให้บ่าย โอ้ย บ่ายมันสิคุบ่ทัน
อุ้ย ปอดปื๊ด พี่น้อง นี่มีฮอตโต้ เห็นบ่ นี่หมานหมานอยู่ ปอด
เออ
พี่น้อง นี่
อยากเห็นพลังเสริมนี่
<laughs> พลังเสริมด้วย เติมพลัง เอาเปิด นั่นเห็นบ่
พี่น้อง
ปื๊ด พี่น้อง เขามันอยู่เป็นหมู่เนาะเฒ่าเนาะ
เปิดออกทีละน้อย
นี่พี่น้อง ปื๊ด นี่ ตัวนี้ตัวแม่ปีก ที่เฒ่าแม่ปีก
ปีกหมด
เออ พี่น้อง เดี๋ยวนี้ปีกหมดนะ
กำลังออกปีก
เออ กำลังออกปีก กำลังไข่
โตนก็มี
เออ กำลังไข่ เออ มานๆ อยู่จ้า ปื๊ด
พี่น้อง อุ้ย
พี่น้อง เออ เออ
หมวกแนมต้องพี่
แม่นหยังละเฒ่า ตกใจหมด เออ
นั่น เออ นั่นตี
เออ เออ
บ่ทันเลยพี่น้อง
เออ นี่พี่น้อง
หายตัวหนึ่ง
เออ มานๆ อยู่
หายตัวหนึ่ง
หน่อยบ่ฮู้ นี่เต้นลงมาหาหมู่ละเฒ่า เต้นลงมาหากันแล้ว เออ เปิด
ลงไปหากันจะได้
นะ โอ้ย เออ จุ่มนี่ได้สองกำแล้วเนาะเฒ่า
สาม
สามแล้วนะ โอ้ นี่ หมาน หมานอยู่พี่น้อง หมานอยู่ นั่น เออ
โจรตัวนี้
เอาทุกอย่างที่กินได้เนาะจ้าเนาะ ได้อันใดเอาอันนั้น
เบิ่ง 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 พี่น้อง เบิ่ง
ปื๊ด พี่น้อง มันแตกออก เออ เออ
เบิ่ง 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 เบิ่ง
โอ้ย เบิ่งยาวๆ ไปเลยเด้อจ้ามื้อนี้ <laughs> เออ
เออ
ปื๊ด ปื๊ด
โอ้ย สามารถโดดไกล
ปี๊บ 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 เท้าปี๊บ เออ ไห แน่ ดำดำ
เออ ตัวนั้นแม่ใหญ่มุม
ตัวนั้นแม่ใหญ่มุมติ เออ แม่ใหญ่ ปื๊ด พี่น้อง
เปิดทางหลังออกมา เออ คืนแซวเลยพี่น้อง
นี่ หมาน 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 เออ เออ
เออ
ปื๊ด เออ
จับม่วนขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้ม่วน ม่วน ม่วน ม่วน
ยายลาวก็ฮ้อง โอ้ย โอ้ย อยู่น้ำโคตร
นั่น เออ โอ้ย จะได้หูอยู่เป็นหมู่อยู่นะเฒ่าเนาะ
ใส่กำหนึ่งอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เออ ใส่อีก
ใส่อีกก่อน
พี่น้อง
มันแท้วะ
เออ เออ นี่ หมาน หมาน มื้อนี้ก็วันที่ 10 เนาะเฒ่าเนาะ
จ้า
วันที่ 10
จ้า จ้า จ้า
เมื่อวานก็วันที่ 9
นี่ นี่ นี่
เพิ่นพากันแตกบ้านแตกเมืองไปกินเนาะพี่น้องเนาะ ไปกินข้าว กินข้าวป่า มื้อนี้ก็วันที่ 10 เออ วันที่ 10 เดือนเมษา <laughs> โอ้ย เบิ่งติล่ะ เป็นกำอีกล่ะ แต่หัวแต่ท้องบัง
ก้มแนมพี่น้อง
เออ ปืด ปืด เออ
ไปแล้วพี่น้อง
เต็มกำอีกล่ะ เออ มันอยู่ในทางรถเองเนาะเฒ่า ปืด มันเป็นทางเลยว่ะ <laughs>
ลูกเดียวเลยพี่น้อง
เมิดพอดี เมิดแล้วพี่น้อง โอ้ เปิดตอมเขาเลยเนาะเฒ่าเนาะ เอา โอ้ย ว่าแต่เมิด อึบ อึบ โอ้ มีแต่ตัวใหญ่ๆ งามๆ นะเฒ่า เออ เออ <laughs> พี่แสนดีใจได้รับจดหมายจากไปรษณีย์เฒ่า ใจหน้าทอง สะใจหน้าทองถึงพี่ หยัง โอ้ย
แต่น้องนี่
<laughs> เอ้ย อีกกำหนึ่งเด้อจ้าเด้อ ปื๊ด พี่น้อง นั่น นั่น เห็นบ่ หลายแล้ว หลายแล้ว ไป ลุยต่อเฮา บรรยากาศมื้อนี้ เย็นดี ได้อีกละกำหนึ่งอะเฒ่า ของข้อยได้อีกละกำหนึ่งคือกัน
เอายาย
นี่ น้อง เห็นบ่นี่ อีหลีดำใหญ่เฒ่า นี่มีแต่ตัวแม่ไข่ๆ เด้เฒ่า แม่ใหญ่เอ้า
แม่ป่อง
แม่ป่อง เห็นบ่เฒ่า มีแต่แม่งามๆ แม่ดำมีปีกไข่ให้เราเปาะอยู่ เออ พี่น้อง เออ <laughs> ลมแฮงแฮงเด้อจ้าเด้อ เห็นบ่ เฒ่าลมมาแล้วเด้ เฒ่าลมแฮง โอ้ ตาทอง ยายย่างมาทัดตาทอง เจ้า โอ้ย เจ้ามา
มาแป๊บเดียว
เออ จะได้จังมาได้กำหนึ่ง ข่อยละย่างมาก็บ่ทัน
มาบ่ทันฮอดได้กำ
เออ <laughs> ลมมันแฮงไหมเฒ่า เนี่ยมึง พาว พาว เฒ่า พาวหา ย่าน ย่าน ลมมาละเนาะ อิหยังปวกก็มีเนาะ ตาย ปวกขึ้นแล้ว ติดอยู่ นั่น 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 หยาดลมเว้ย
หมด หมด
หมดนะ นั่น ปืด ปูด โอ้ย แตวป้า พูน พูน พูน
โอ้ย
ในขา ในขา พูน ในขาเจ้าพูน นี่แม่ ทั้งพี่
อ๋อ เดี๋ยวมันบ่ฮู้ดอก
นั่น นั่น เห็นบ่
ตัวนั้นฮอดปุดปู
ปุ๊บ นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง ปื๊ด ตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวเถิก เอาเถา นั่น
ตัวนี้เป็นตัวแม่
นะ นั่น เอานี่ เอานี่คอยนี่ตัวเถิก เออ นี่ ตัวนี้เป็นตัวแม่ หมานหมาน นี่ พี่น้อง กำหนึ่งอีกล่ะพี่น้อง ปื๊ด เออ หมาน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  <laughs> ไปหาไปเรื่อยๆ มื้อนี้บรรยากาศดีอยู่ดอกเฒ่าเอ้ย บ่ฮ้อน <laughs> ซุมื้อฮ้อนฮ้อนพี่น้อง บ่ฮ้อนมาสองมื้อแล้วก็มื้อวานกับมื้อนี้ ตาทองลุย
นี่แหละครับ นี่ไง
เออ พี่น้อง
มาคักๆ เลยพี่น้องมื้อนี้
เอา
หลอดดีเลยเด้ มันอยู่นำก้อนหินนี่ ก
ำนี่ล่ะพี่น้อง หนึ่งจ้า นี่มัน นี่ มานี่แล้ว บัดนี้ แตกอีกล่ะ อยู่เป็นจุ่มๆ เลยเนาะเฒ่าบัดนี้
จักอันใดเด้อบัด
แมงมุมใหญ่เด้เฒ่า แม่ไข่
แมงมุมแม่
นี่ นี่ เฒ่ามันดีดอยู่นี่ นี่ ปื๊ด นี่ นี่ได้ตัวหนึ่งบ่นี่ เออ เออ นี่ให้มันดีดอยู่ อยู่ทางไหน
เนี่ย
นะ เออ นี่
ดากมันสิสั้นลง
ดากมันน่ะ เห็นบ่พี่น้อง เออ หมานหมาน
มีแต่แม่ท้อง
มีแต่แม่ไข่
บอกว่าแม่ท้อง
เออ อืด นี่ หลุดมือออก <laughs> เออ ไต่ออกมา เอาใส่
ตีนเหยียบตีนเหยียบ
ไม่หยัง อ๋อ นี่พี่น้อง นี่พี่น้อง ปื๊ด นั่น
แป๊บหนึ่ง
เอา เออ นี่พี่น้อง ว่าก็ได้กำหนึ่งคือกัน <laughs> เอา
กำใหญ่
นี่ เออ ปื๊ด กำนี่
กำมาตรฐาน
กินเสือ
คุณหมาน
หมาน
กำหนึ่งอีก
หมาน พี่น้องนี่เห็นบ่
แจ๋วเลย
แจ๋วแจ๋ว
ตากับใหญ่
เออ พี่น้องเห็นบ่
อีหลี ลูกมันฮ้องกัด
มันฮ้องอยู่ติดๆ อยู่แม่เฒ่า
ฮ้องว่าได้ มีแต่อีโจร
นะ <laughs> มีตัวใหญ่ๆ งามๆ เออ ดูพี่น้อง
คนรุ่นนี้บ่เอาอีหลีสิบ่ทัน
เออ นี่บ่ เออ เออ สวัสดีจ้า นั่งพักผ่อนก่อนเนาะ ตาทองเนาะ เดี๋ยวนั่งลงน้ำก่อน
สังกาก็บ่ได้เอามาเด้อมื้อนี้ จักโมงเด้อพี่น้อง
<laughs> พี่น้อง บักม่วงป่า บักม่วงป่าเด้อจ้า นี่สุกแล้ว สุกแล้ว นี่สุกแล้ว ปื๊ด เอาไปคนเฒ่า เอาไปกินกับข้าวแซ่บแซ่บเด้อจ้า นี่ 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 มันสุกแล้วนี่ อู้ย เต็มอยู่ หลายๆ เก็บกองไว้ก่อน นี่จ้า นี่ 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 เห็นบ่ มะม่วงป่าสุกเด้อ เบิ่งยายสิกัดให้เบิ่ง แซ่บแซ่บหวาน มะม่วงป่าเด้อจ้าเด้อ เบิ่งยายสิให้เบิ่งต้นมัน แซ่บแซ่บ เขาเฒ่ากินกับข้าวแซ่บแซ่บ มะม่วงป่า หล่นแซวเลย งัวมันก็มากินนำเนาะ ทั้งงัวทั้งคนกินกันแซวเลยนี่ อุ่นตาทองหา ยายก็ไปหาจอยตาทองอีกก่อน <laughs> เออ ยายมื้อที่กินบักม่วงมา <laughs> มื้อที่กิน
สอดแสงไปนำเก่า ตาเลียมองส่องดูอีหลีดน้อย เห็นควายตัวเดียวหมอบจอคอ เราได้จับเอาได้มาใส่ใส่กำมือ ยามกินแล้วสั่งตัวไหลแม่ยาย
อิ้ว พี่น้อง
สีมวนๆ ไปบ่พี่น้อง
วังหนึ่งยายถ่ายเบื้องหลังตาทองเพิ่นลำ เพิ่นบ่ฮู้ว่ายายถ่าย เต็มกำอีกแล้ว อีกแล้วจ้ะ ฮะ บัดนี้ ไปไปไปหา ออกไปเฮือนเฮาบัดนี้ เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้ว <laughs> ได้พอได้กินได้ยาเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ได้หลายอยู่ดอกจ้า เออ แม่นหยังจัง
เดี๋ยวเต็มกำ
โอ้ย
มาเหยียบเอาอีหลีดบ่นี่แป๊ะแป๊ะ พี่น้องเอ้ย
เออ
ถ้าแม่นยาย ผมนั่งหาไปแล้วพี่น้อง เอาบางอย่างงามเลยนี่
เออ
ครับเทียบ
เอา พี่น้องเอ้ย นี่ได้หลายอยู่เนาะจ้าเนาะ ยายก็สิจบคลิป จบคลิปมาหาอีหลีดเนาะพี่น้อง ไว้เพียงแค่นี้เด้อ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณที่ติดตามยายมาตลอด ยายรักพี่น้องเด้อจ้า ให้อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เลยจ้า
สวัสดีครับ
พี่น้อง
เด้อ ตาสิเทแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เทให้เบิ่ง
ยายเราว่าอยากให้พี่น้องเบิ่งหลาย
ๆ งามๆ เนาะพี่น้องเนาะ นั่น เปิด
ปลูกสองขาว
นี่
โอ้
โอ้ย ได้หลายคือเก่าเนาะจ้าเนาะ
ดีดำพี่น้อง
เออ <laughs> มันมันมัน ดีดำ อู้ มีแต่ปีกงามๆ เนาะพี่น้อง